สวัสดีครับตอนนี้ตอนนี้มาผลงานครับบอกให้ป้าป้าช่วยแกะหน่อยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวนะครับอ่ะอ่ะเป็นขนมเลนะครับอ่า
มาเอามังแกให้
รสอะไรครับขนมเลรสปลาหมึกย่างออส ออสซิลลี่นะครับล็อก นะครับคือ hardcore เผ็ดเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นฝรั่งแท้นะครับ เป็นแผ่นยักษ์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ อ่ะ ด้านหลังก็จะมีนะครับ มีอะไรบ้างครับ ด้านหลังก็จะมีอ้าวเปิดให้ป้าดูหน่อย อ่าน้องนิดจะช่วยนะน้องนิดช่วยนะ ด้านหลังช่วยนะว่ามีอะไรบ้างก็คือเป็น สนุก เล็กๆก็แบ่งปันกันได้นะสโลแกนของไอ้ขนมเลตัวนี้นะครับอ่าก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมีเอ่อ อันนี้คือข้อมูลบริโภคนะ ก็จะมีไข่ ไขมันทั้งหมดเก้ากรัมนะครับ แล้วก็ ไขมันอิ่มตัว สองจุดห้ากรัมนะคอเลสเตอรอลศูนย์นะโปรตีนสองนะครับ ก็วิตามิน บี ก็มีวิตามินต่างๆก็มีนะ ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูแล้วเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็แกะแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะอ่า อ่าอร่อยนะครับในตรงนี้นะอืมเอาในซองเป็นไงบ้างในซองเป็นไงบ้างโอ้ แผ่นใหญ่นะครับ ก็หอมไหมครับ อร่อยไหมบาง
อร่อย
เป็นไงบ้างน้ำพริกเผ็ดไหม
อร่อย
อร่อยเผ็ดไหมคะ เผ็ดเหรอ รสอะไรคะ
กุ้ง
รสปลาหมึกเยี่ยวปลาหมึกย่างครับอาซี ครับ ก็อย่าลืมครับกด subscribe นะครับติดตามผลงานทาง YouTube ด้วย ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ แต่ว่ากด subscribe นะครับก็คือกดที่ถูกใจของ YouTube ด้วยนะครับ เนี่ยบางกะปิให้แล้วนะ
กินเลยยำ
กินเลยนะครับอ้าว อร่อยนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทั้งช่วง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บวาน จุ๊บวานก่อน โอเคครับ